บายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
พอๆกับช่องน้องสลาคือเก่าแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องสลาแล้วก็ช่องเคยลาพี่น้องอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ มื้อนี้มีข่าวดีมาแจ้งสาวจ่อยกับแม่เพิ่น ว่าให้เพิ่นขึ้นเฮือนมื้ออื่นแน่บ่แม่น <laughs> จะเลี้ยวมา
เอาพี่เราเช้าถาม
อ่า
เป็นถามมีขีดแล้วบ่เฮ้ย
เออในคลิปเลย
ฮะบ้านใหญ่นะซื้อแล้ว
สบายดีสาวจ่อย
ยังแต่บ้านน้อยบ้านน้อยกี่เท่าไหร่บัดนี้
พี่เฮ้ย
เฮ้ย
กลับมาพี่
ขอดหนาว น้ำอยู่เช้า
นาว
สองร้อยห้าสิบ
สามร้อยเฮ้ยไหนดูกี่มันสามร้อยห้าสิบ
กีบเดี๋ยวเฮาสิบอกเด้อพี่น้องเด้อมีผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเนาะว่า
แล้วก็ไอ้
ค่าค่าสร้างแล้วก็
ไอ้สั่งเนี่ยขึ้นมาถามเนาะ
เออแล้วก็ลุงลุงให้ขึ้นมาถาม
เอาเงินสิติดต่อมาทางอ้ายเนาะ สิฝากเงินมาให้สาวจอยใส่บ้าน
แม่น ว่าสิเท่าใด
กับขาสร้าง
เพิ่นว่าใช้
ขาสร้างจะเขาติดกีบละได้
ค่าสร้างนี่เฮาต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าสร้างเพิ่นบ่มามื้อนี้เนาะมื้ออื่นบ่สาวจ้อย
เออ
มื้อฮื้อพี่น้องมื้อนี้วัน
ตั้งเลย
เขามาวันจันทร์พี่น้องสร้างมาวันจันทร์เนาะ
มึงมีเบอร์เขาเลย มึงมีเบอร์เขา
โทรถามมึงดูว่าเพิ่นเอาคิดเท่าใดน่ะนะ
ตัวท้ายมัน ไปบ้านมันกี่เท่าไดอะไรสิได้ร่วม
รวมไปให้เด้อ
บ่บ่ต้องโทรนะ
ไปโทรไปเถอะ ไปโทรไปโทร
โทรถามสร้างดูสาวจ้อย เดี๋ยวเฮาสิไล่เบิ่งแต่ว่าประตูใหญ่นี่เจ้าชื่อแล้วบ่
ตัวใหญ่ก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
เออประตูใหญ่นี่ชื่อแล้วพี่น้องยังเหลือแต่ประตูน้อยบ่แม่เฒ่า
เลือดแต่หน้าตา
ตัวนั้นตัวนั้นสามปอง
ตามปองซื้อแล้ว
อ่า ซื้อแล้วยังแต่เหลือแต่บานประตูน้อยเนาะ
เสื้อก็เสื้อปองปองหนึ่ง
ซื้อปองหนึ่ง ประตูหน่อยได้ปองหนึ่งแสดงว่ายังเหลืออยู่หา
ได้ปองหนึ่งบ่ ได้ปองหนึ่งบ่สาวจ้อย
กับห้องนอนกับประตูเลย
เออนี่ประตูใหญ่นี่ชื่อมาแล้วแหละ ประตูน้อยอันแบบนี้นะชื่อแล้วปองหนึ่งบ่
เออ
ยังหา
เออยังหาปองเท่าไรชื่อมันนะแม่เฒ่า
สามร้อยห้าสิบ
กีบสามร้อยห้าสิบ
ตัวหน่อย
เออคันกีบละสามร้อยห้าสิบกับพันห้าเนาะ สามร้อยห้าสิบกับพันห้าพี่น้องนี่พันห้ายังเหลืออีกห้า ห้าห้าปองเนาะเพิ่นว่ายังเหลืออีกห้าปองก็ กีบละพันห้าก็ ห้าพัน ห้าพันสองร้อย ห้าสิบเนาะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบพี่น้อง
สร้างใช้เบอร์สร้างนะ
แม่นบ่เอ้ย ยังเหลือห้าปองกับห้าพันสองร้อยห้าสิบเนาะเพราะว่าปองหนึ่งกับ
หาพัน
ปองหนึ่งกับ หนึ่งพันห้าสิบบาทเด้ ห้องแม่เฒ่าว่ากีบละ
สองพัน
สามร้อย
หาสิบ
ห้าสิบ ก็แม่นเนาะ
แล้วบัดค่ะ ต้นหาพันหานะมีแต่กีบได้ มีแต่บ้านบ้านก็เครื่องอุปกรณ์มันเด้ต่างหาก
บ่แม่นห้าพันห้า
หาพัน
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
หาพันสองร้อยห้าสิบ
เออ แค่มีแต่กีบเด้อ พี่น้องเนาะมีแต่กีบมีแต่กีบ
พันสองร้อยห้าสิบ
สองพัน
พี่พี่มาอยู่นำกันพี่สะจอยไปนั่งยังอยู่พอ
หนาวมันหนาว
หนาวนะจ๊ะข่อยคือฮ้อนโอ้ย
หนาวขึ้น
มือจัด
แลน
มือจัดอย่างข้าสาว
อืมอาจารย์สิให้เขาทราบ เดี๋ยวเฮาสิเว้าให้ฟังเด้อ ประตูนะทั้งหมด เพิ่นได้มาแล้วประตูใหญ่นี่สามอันแล้วประตูน้อยอีกอันหนึงเนาะกีบมันน่ะเพิ่นได้มาแล้วยังเหลืออีกห้าห้าปองห้าปองก็รวมแล้วก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบเพราะว่า
แต่นั้นมันได้บ่ได้มีบานผับบ่ได้มีก้อนได้
ปองละ เออมีแต่กีบล้วนๆมีแต่กีบ
เอออ่านะต้องไล่ จะกี่ไหลไม่ได้แล้วดูอาหารขาเขาขายอันละสามบาทก็
คันบ่ไปถามเขา
ผับนี่นะสิอันละสามบาทแต่ก้อนนี่อันละสิบบาท
อ๋อ
ข้อยเคยซื้อดอก แต่โอ้โหเนี่ยมันขึ้นราคา
อืม แล้วสมมุติสร้างนี่สิเท่าใดไม่บ่โทรเลยบ่
ไปโทอีจอย
อันนี้บ่
จะใช้ทาง
โทร
บ้านที่เราสร้าง
มือใช้เนี่ยบ่มาเนี่ย
อ่าโทรไปถามเพิ่น
มีชื่อบ่
ถามสร้างก่อนว่าเขาคิดเท่าใดนั่นนะแต่รวมรวม
เอ๊ะ บ่มีชื่อซะบ่อีจอย
รวมทั้งก้อนก็สิประมาณ
ชื่ออยู่ ที่สี่นี่บ่ลูกค่ะ
เจ็ดพันเนาะ
ตัวไปแล้วจำติด มาแล้วยา
โอ้ยโทรไปโหลดว่าไป
อืมโทรไปโลด
เฮ้ย
เอาแม่มเสีย
เนาะรวมประมาณ เจ็ดพันพออยู่บ่อันทั้งค่ากรทั้งค่า อะหยังมันลูกบิดหยังมันนี่ เพราะว่าแค่บ้านนะก็ห้าปองนี่ก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
ฮัลโหล เฮ้ยเอื้อยตู้นี่ <laughs> เอาไว้
ถามอันถามเล่าแล้ว
เออ
ว่าเบอร์ใดนั่น
นี่มันมีสามเบอร์โทรไปสามเบอร์นี่
ไม่
อ๋อ ตอนนี้กำลังโทรถามสร้างเนาะว่าเพิ่นสิ
จับเบอร์ข้ามจับเบอร์
นี่แต่ว่าโมเมนต์จะได้เบอร์เบอร์สั่งอ่ะ
คิดค่าลีกเท่านั้น
บ่ได้
จับจับเบอร์เขา
ไปเดี๋ยวหาบ่เสีย
อืม
มันก็สิบ่ฮู้เลยเนาะสั่งออกมาเฮาสิได้ถามว่า เขาเจ้าใส่บ้านน่ะกี่
ต้องแม่มซื้อมัน
อืม
เท่าใด
ก่อน
คิดเท่าใดเนาะเฮาอยากรู้เด้เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า ให้มาถามว่ามันเท่าใดเนาะแล้วก็เพิ่นติดต่อมาทางลุงดอกเลยลุงให้ขึ้นมาถามให้
บ่าวบุญมาบ่นี่น่ะ
ถาม
บ่าวบุญมาบ่ อ่ะก็เลย ไผซะ
คง ถามว่า
เออ
โทรไปถึงร้านค้า
โอ้ย
จับเบอร์ไพ่เบอร์ยา
นี่แหละพี่น้องนี่เพิ่นมีแล้วอันหนึงเนาะ
แล้วทีมก็เบอร์ไพ่เบอร์ยา
เพิ่นมีอันหนึงแล้วก็ผู้เพิ่นมีนะ สามกีบแล้วเนาะกับตัวใหญ่ก็ครบแล้วมีอยู่สามกีบอันนี้
ตอนนี้ ตอนนี้กับพระราชสร้าง ตอนนี้กับพระราชสร้างตอนนี้กับพระราชสร้าง
เลยตัวได้สั่งเอาย่างไป ไปตามสจอยเลย
ตัวนี้กับประสร้างนี่
แน่ใช่ว่าได้แล้วจ้ะ
สร้างตัวนี้
ตัวนี้นะยังบ่ได้บ่
ก็
มันก็ได้แต่สองอันบ่เดี๋ยวนี้
ได้แต่พักตัวใหญ่ครับตัวน้องหองฮะสามนี่
ตัวนี้ก็บ่ได้เฮ้ย
ก็ประสร้างตัวนี้
ว้าวเลยว่าได้หมดแล้วตัวนี้ก็ยังบ่ได้ว่าซั่น
ตัวน้องหองนี่ครับตัวตัวหัวตัวนี้
เฮ้ยมันจะมายังของกู
เออตัวตัวนี้นะบ่ได้
ครับ
จะยังตีโซกกูถึก ยังแต่บ้านนั่นนะพี่น้อง แต่บ้านใหญ่นะเราทราบว่า เงินนะมีแล้ว ได้จ่ายเขาแล้วแต่บ้านนะพัฒนามาอยู่ในห้างนี่ห้างกับห้างร้านเจ้าของ ในเรื่องแต่
มันเคยจะฟังหามา
หน้าต่างน้อย
หน้าต่างน้อยยังเหลือหาปองบ่ หาอันบ่เหลือเหลือหมด
เรือเบิดบ่ละสาว
หาน่ะ
เรือหาอัน
เหลือหาไม่เท่าเหลือหาเนาะ
แล้วก็อุปกรณ์นั่นแหละ เนาะอุปกรณ์ก็จะมันสิอันละเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้
แต่ว่าเฮาสรุปได้ก็คือว่าคร่าวๆเนาะแค่บานประตูนะกีบละ
ฮะ
สามร้อยห้าสิบแม่เฒ่าแล้วว่าก็มีอยู่ห้าปองเออมีอยู่ห้า
เออ
ห้าปองหยังนี่แหละรวมแล้ว ห้าพัน พี่น้อง
แปดหกอืม
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
แปด
ตอนนี้เฮาก็สิ
สองสองหนึ่ง
ถามสร้างเด้ว่าเพิ่นสิคิดเท่าใดเนาะค่าสร้าง
เก้าห้าแปดหก แปดสองสองหนึ่ง โอเค
เอาถามเปิดลำโพงเลย
เออสิโทรเอง
เพิ่นคิดค่าสร้างสร้างเพิ่นคิดค่าแห้งเพิ่นเท่าใด เอาสิโทรไปถามเลยเนาะ ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นเมตตา สาวจ้อยแล้วก็แม่เพิ่นเนาะสิซื้อบานประตูมาใส่ให้
บ่สิทานโทรบ่มีในระบบ พี่น้อง ให้สาวจอยไปถามสั่ง จะสิได้เรื่องบ่ เฮ้ย
นี่นะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน คนก็เต็ม
น้องแต้
ไปเบิ่งได้
ใช่ไหม
สาวจ่อยไม่ทำสั่งมันนะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แนน ผมเยี่ยมนะเขาให้เขาใส่ให้นะ
อ๋อ
กีบละร้อย บ้านใหญ่นะกีบละสองร้อยนะเลย
อืม เรา เราดึงเหี่ย แต่ <coughs> ดึงไพ่ขาพี่น้องเขาสิซอยปองเอียงนะ เขาว่าผ้าพันเอาถ้าผ้าพันมันก็สิ
เขาจะให้ต่อไพ่มาแต่เฮือนสาวจ่อยเพราะว่าบ่มีไพ่มันก็สิซ้อบ่ได้เด้พี่น้อง
บ่ล้มเขา อ่า <coughs>
คือว่า
สวัสดีป่าลุง
อันเขาละถามสาวจ่อยเสียผ้าพันนะบ่คันเอาผ้าพันเอานะมันสิบ่งาม เอ่อเขาให้ซื้อสายไพ่ต่อมา คันย้ายไพ่มานะเฮ้ยก็เฮ้ย
หมื่นสาม
ไม่ถาม
หมื่นสาม เปลี่ยนกระดานใหม่
เฮ้ย
ใส่กระกัดช็อตกัดแสบ
กันสด กันสดกันเสร็จบ่มีเด็กน้อยเฮ้ย
นะ
ในเฮือนในเฮือนเก่าเรามีอยู่
<coughs>
กันสดนะ เซฟตี้คลาส
อะไรไอเดิม ฮะ
ถึงกัดเขาก็มี
ติดเพดานเนี่ย
มีติดจัง
ในห้อง
ติดในห้องบ่
อืม
เพชรคัด เพชรคัดนะแจ็คพันว่าเขามาขาย
ว่าพันหนึ่งบอกว่าว่า
ยี่มันจะไปได้
กันช็อตนั่นน่ะ
สองพัน
อืม
เขามาตีฐานนะสองพันหา
แพงแพง ว่ากันช็อตอะไร
เออกันช็อตนะ
ก็ว่าเนี่ยอ่านผ่อนเอา
ว่า
มือเดือนละแสน
นี่
ตัวได้ดาว ดาวเอา
<coughs> ดาม
ดาว
เอออย่าว่าเอาผ่อนติ
ดามไปจาก ไปจากพรไปแล้วจึงมีลายเบิกขึ้นไปมีเงินนอกจากทะเบียนรถพ่อ
บ่มีเงินก็บ่ต้องใส่
แม่
อืม
จบ
จบ
อืม
มีเงินก็ใส่บ่มีเงินก็บ่ใส่
มีกระแสมีกระแสพี่น้องเลย ไว้มันดอกไปละแล้วมันสัตว์มามันมันอ่านยากนะ
อืม
ชายแพงซื้อเครื่องของกับแพงพันหนึ่งเนาะ
เออพันหนึ่งหอดอยู่ดอก
พอดี จากแม็ก
แล้วก็รักจากรักสิตาใส่นะ
นี่รับวันนี้ก็สามลักบ่พอดี ลัก มาไผ่เป็นปลาย
รักไม้ไผ่นี่เออได้อยู่ดอก
สามลัก
ป้าป้าไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้โลด
คุณเลิกได้
เออ
ป้าแต่เคยละ
นี่น้องน้องดำกับน้องมอสไปขุดก่อน
จะเอามาอย่างซา
เจ้าอีไปคุยในสะจอยบ่เคย
ถ้าพอไก่บ่หรือว่า
เออ
นั่งดีๆแน่โอ้ย
ฮะ ถ้าพอไก่มากนะ
จักละ
ว่ารักเขาสาวฉัน
เฮ้ยบ่ทันคูดเดือนนี้ดอก สามเพื่อนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าสามเพื่อนนะสะจอยเพิ่นได้เงินเลยเนาะอายเอาไปหายมื้อนั้นเลย
ได้ก็จ่อย
วันจันทร์เขาจะมาเห็นเพื่อนหายเขาจะมาสาบเพื่อนนะ
สามหายก็ประมาณอาทิตย์
ฮะ
อาทิตย์กับเพื่อนใส่วงกบอีก อืมเพื่อใส่บ้านอีก
แต่ กับผู้ฮักกับผสมเขาเรียบร้อยสามซองให้เฉพาะทีนี้ เข้ามาหาส่ง
อืมมันบ่เปลืองบ่ได้ดอกสาบนะเขาบ่ได้ใส่น้ำเปลืองคือเทพืช
บอกข้าโคตรได้โคตรเขาก็สาบได้
บ่
อ่า
อะไร
เอาอย่างสิซะเฮ้ยทางได้ซะมาดูแล้วรู้ละ
นั่นแหละทางได้ก่อน อาสามันหลายแนวเนาะ <coughs> และศาสตร์เป็นอย่างทางทางได้เนาะ อ่า กับกับหนึ่งภายเขาเกิน ว่านะ แต่เกินขั้วสิเจ็ดโอ้
เรื่องสี่ห้าวันก็จะถึงหรอ
ได้แต่พื้นได้ <coughs> ปูพื้นสักโลปนี้ได้ของหน้าปนี้จะได้ได้ปนี้ได้ไพ่ปนี้เอาไป
จะเป็นหลายอย่างนะเฮ้ย
จัก
อยากอยากปู
ปวดหัวอยู่เดี๋ยวนี้
ทางไทยเอิ้นอิหยังเลย ปูกะโลบ่
อย่างนี้ ปูกะโลนี่แหละ
ปูเนี่ยปูกระเบื้องไว้ของเฮานี่
สิปูกระเบื้องแล้ววะ
ปูกระเบื้องปูกระเบื้องก็อยากได้นางว่ะ
เมือง แหละ
ได้ก็อยากได้
ของหน้าก็อยากได้
ของน้ำก็อยากได้
นั่นแหละ
ไพ่ก็อยากได้
อืม ทั้งไพ่ทั้งกระดานเปลี่ยนโอ้ย ปวดหัว
ปวดหัวนางว่ะ
แค่มีแต่เดียวจบนายงั้นถ้ามีก้อนหนึ่งผ้าเรือ
สาวจ่อยมีหน้าบ่ ถามมาหลายเลยพี่น้องแต่เฮาก็ตอบไปหลายคลิปอยู่ว่ามีหน้าน่ะ
มีอยู่หน้าพี่น้องแต่มันเป็นป่าแต่น้ำบริสาวบริสาวเนาะ
หน้าบ่ได้สาว
มันเป็นป่า
มันเป็นป่านางว่ะ
หาเห็ดเขาเลยพี่น้อง
แต่เฮาก็ตอบไปหลายคลิปแล้วเนาะว่าสาวจ่อยน่ะมีหน้า
ขอเห็ด
ปิดแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันวิดีโอหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบายน้องดำสาวจ่อย
บ๊ายบายพี่น้อง
โบกมือหน่อยเฮ้ย
ฝากกดติดตามช่องเคยหลาด้วยนะพี่น้องเด้อให้มันให้อันช่อง
กีว่า
มันแซงน้องสลายเลย
คนติดตามแซงน้องสลา
เอื้อยละอาจจะจงหงคอยเอื้อย
อย่าลืม อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ช่องเคยหลาพี่น้องช่องเคยหลาพอกันคลิปหน้าสบายด
เฮ้ยกดโป่งนะนั่นนะ
ี
ทาสีโอ้ย
ถ้าที่จะ
ปิดแล้ว ปิด
อ้าว
ปิดปิดไปสิท้าย